Future Skill แพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีก็มี จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องครีเอทีฟ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยกับหมวด investment ที่จะมีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ blockchain และ cryptocurrency อยู่ด้วยครับ หากเพื่อนๆเรียนจบคอร์ส ทาง Future Skill จะมีการมอบ Certificate เพื่อเป็นการยืนยันว่าเพื่อนๆได้ผ่านหลักสูตรแล้วด้วยครับ พิเศษสุด สามารถสมัครสมาชิกผ่านทางเพจ bitdroid ตามลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมรีบสมัครก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นนะครับ
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านชาว bitdroid กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอดโคมันยองนั่นเองครับ และในที่สุดนะครับวันนี้เราก็เข้าสู่ content เดิมนะครับก็คือ pattern ที่ใช้บ่อยๆในตลาดคริปโต episode สุดท้ายหรือ episode สามนั่นเองครับผม โดย pattern ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีกันทั้งหมด สี่ pattern ด้วยกันนะครับผม ซึ่ง สี่ pattern ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น pattern ที่เกี่ยวกับ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมทั้งหมดนะครับผม ซึ่ง pattern ของสามเหลี่ยมทั้ง สี่ pattern ตรงนี้เนี่ยเรากรุ๊ปรวมกันนะครับ เรียกเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆว่า neutral pattern นะครับ ก็คือเราไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับว่าตกลงแล้วราคาเนี่ยมันจะมีโอกาส break ขึ้นหรือ break ลง pattern สี่ ตัวที่ว่ามานี้นะครับผม แต่จากประสบการณ์ของแอดนะครับเดี๋ยวแอดก็จะบอกเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับว่าจากประสบการณ์แล้วเนี่ยในตลาดคริปโตเนี่ย pattern พวกเนี้ย ตัวไหนมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นมากกว่า และตัวไหนมีโอกาสที่จะเบรกลงมากกว่า โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ episode สุดท้ายนี้นะครับผม โดยในวันนี้นะครับแอดก็จะขอใช้เพียงแค่ bitcoin เพียงตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าตัวเดียวก็ครบและจบทุก pattern นะครับผม โอเค ขอใช้ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเห็นชัดเจนที่สุดนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ดูจากตัวแรกก่อนเลยนะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่า descending triangle นะครับ pattern ของตัวนี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมก็คือ high จะลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่ low เนี่ยยังคงเท่าเดิมโดยประมาณนะครับผมโอเคเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่า descending triangle นั่นเองนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับสำหรับ descending triangle เนี่ย ราคาก็มักจะมีการ break ลงมากกว่า break ขึ้นนะครับผมจากประสบการณ์ของแอดนะ แต่ว่าจากตรงนี้เนี่ยล่าสุดที่มันทำไปนะครับ ช่วงประมาณเดือนพฤษภาจนถึงเดือนกรกฎาคมตรงนี้นะครับผม ปรากฏว่ามันเบรกขึ้นนะครับ ตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาที่บอกว่าทำไม pattern ตัวนี้มันถึงเรียกว่า neutral pattern เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนมันอาจจะ break ขึ้นก็ได้ถูกไหมครับ ทั้งๆที่ต้องเรียกว่าความน่าจะเป็นหรือว่าจากสถิติข้อมูลย้อนอดีตกลับไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับ descending descending triangle ตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ break ลงข้างล่างมากกว่านั่นเองนะครับผม ทีนี้ pattern แรกก็จบไปอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันคือการ high จะไม่ทำ high ใหม่นะครับผม high มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่บางทีอาจจะมี false signal บ้างนะครับ ก็ว่ากันไป และ low ก็จะไม่ทำ low ที่ต่ำกว่าหรือสูงกว่าเดิมนะครับ โดยแบบว่าภาพใหญ่แล้วมันก็จะเป็น low ที่ประมาณเดิมนะครับผมก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าโอเค ทีนี้ตัวถัดมานะครับก็คือ symmetrical expanding triangle นะครับ ซึ่งก็คืออ่า triangle ที่มันกลับด้านนั่นเองนะครับ ก็คือ high เนี่ยพฤติกรรมของมันก็คือ high ของมันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ รวมถึง low ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้มันมีเหมือนกับว่าเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องแยกกว้างออกไปเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่า symmetrical expanding triangle นะครับผม หรือจริงๆแล้วถ้าเราลากเส้นตรงนี้ย้อนกลับลงไปนิดนึงเราก็จะพบว่ามันก็คือ symmetrical triangle นั่นแหละ แต่เป็นแบบกลับด้านนั่นเองนะครับผมมันก็จะเห็นว่าหัวมันอยู่ด้านนี้ แต่มันจะ expand กลับไปที่ตูดนะครับผม ซึ่ง pattern ตรงนี้มันเป็น neutral แน่นอน เราไม่สามารถทราบได้เลยว่ามันจะ break ขึ้นหรือ break ลงแน่ๆนะครับ ตรงนี้คือไม่มีโอกาสที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนหรือไม่มีสถิติบอกนะครับว่าโอเค มันจะไปทางไหนมากกว่ากันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็ให้เป็น neutral ไปเลยแล้วกัน ก็คือถ้าเกิด pattern นี้เกิดขึ้นแอดก็คงไม่สามารถบอกได้ว่าโอเค เราจะขึ้นหรือจะลงมากกว่ากันนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก descending triangle ตรงนี้ที่แอดสามารถบอกได้ว่าโอเค จากสถิติแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับผมโอเคนะครับ ตัวถัดมานะครับตัวที่สามนะครับเราก็เป็นตัวตรงข้ามกับ descending triangle ตัวนี้คือ ascending triangle นั่นเองนะครับผมซึ่งพฤติกรรมของมันก็จะตรงข้ามกันตรงที่ราคาจะไม่ทำ high ใหม่นะครับผม แต่ว่า low เนี่ยจะยกสูงขึ้นโอเคเข้าใจนะครับผม low จะยกสูงขึ้นแต่ high จะไม่ทำ high ใหม่นะครับผมตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ break ขึ้นมากกว่า break ลงครับผมอ่าโอเคเนาะก็จะตรงข้ามกับ descending triangle ตัวเมื่อกี้นะครับผมและจาก pattern ตรงนี้ก็ตรงตาม pattern นั้นนะครับจากสถิติแล้วมีโอกาส break ขึ้นมากกว่านั่นเองนะครับผมเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปดูสถิติ ตรงนี้แอดขอให้ไปย้อนดูและลากตีเส้นสามเหลี่ยมเองนะครับผมย้อนหลังกลับไปได้เลยนะครับผมแล้วก็จะทราบว่าทำไมแอดถึงพูดอย่างนี้นะครับผมแต่ก็ต้องใช้ข้อมูลที่เยอะหน่อยนะแล้วก็ตีเยอะหน่อยนะกว่าที่จะนำข้อมูลตรงนี้มาสรุปได้นะครับผม และตัวสุดท้ายนะครับ pattern ที่ สี่ ของ neutral pattern ก็คือ symmetrical triangle นั่นเองนะครับผมก็คือไม่มีการทำ high ใหม่และไม่มีการทำ low ใหม่ ตรงนี้จริงๆเนี่ยแอดเรียกมันว่า golden triangle นะครับผม symmetrical triangle ตรงนี้มันหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยแรงซื้อและแรงขายเนี่ยมันค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะเรียกมันว่าเป็น consolidation phase ก็ได้นะครับ ก็คือหรือ accumulation phase ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นช่วงของการเก็บของนั่นเองนะครับผมแอดก็เลยมักจะเรียกสามเหลี่ยม symmetrical triangle ตรงนี้ว่า golden triangle นะครับ เพราะว่าจากข้อมูลทางสถิติแล้วเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่มันเกิดสามเหลี่ยมประมาณเนี้ยก็คือยก low ยก high เรื่อยๆเนี่ย volume มันลดลงเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ break ขึ้นแรงๆมากกว่านะครับผมโอเคมันก็จำเอาไว้แล้วกันสำหรับ สี่ pattern นี้นะครับผมโอเค ก็สั้นๆเท่านี้นะครับสำหรับ episode สุดท้ายตรงนี้ แต่แอดมีเทคนิคเพิ่มเติมสำหรับการใช้สามเหลี่ยมทั้ง สี่ ตัวนี้อยู่นะครับผม การจะใช้สามเหลี่ยมทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือเพื่อนๆต้องตี trend line ให้ค่อนข้างจะคล่องพอสมควรก่อนนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าสามเหลี่ยมที่เราจะเกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดขึ้นจริงไหมนะครับผมและหลังจากเรา confirm ว่าโอเค มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงแล้วนะสามเหลี่ยมตรงนี้เราตีมาเราเห็นภาพมันแล้ว เราจะเข้าซื้อนะครับก็ต่อเมื่อหรือจะ ขายออกก็ต่อเมื่อนะครับ ราคามีการ break สามเหลี่ยมเท่านั้นนะครับผมการจะใช้ pattern พวกนี้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น descending triangle เมื่อใดก็ตามที่ราคา break ลงแนวรับของสามเหลี่ยม หรือ break ขึ้นแนวแนวต้านของสามเหลี่ยม เมื่อนั้นถึงจะเป็นจุด confirm ว่าเราสามารถ break สามเหลี่ยมได้แล้วจริงๆ เราจะทำการซื้อเมื่อมัน break ขึ้น และเราจะทำการขายเมื่อมัน break ลงเท่านั้น ตรงนี้จำไว้ให้ขึ้นใจนะครับ เราจะไม่ทำการซื้อใด ๆ หรือขายใด ๆ ระหว่างที่ราคากำลังเล่นอยู่ในสามเหลี่ยมทั้งนั้นนะครับผม เพราะมันมีความเสี่ยงสูงมากที่มันจะไปผิดทาง โอเคนะครับ เรายังไม่สามารถทราบเทรนที่แน่ชัดได้จริง ๆ ว่าตกลงแล้วราคาจะลงต่อหรือมันจะขึ้นต่อ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าสมมุตินะครับ สมมุติอันนี้แอดสมมุติเลย เพื่อนๆไม่รออ่าเพื่อนๆไม่รอมันเบรกลงข้างล่าง อะไรอย่างนี้นะครับผม สมมุติเพื่อนๆไม่รอตรงนี้แล้วเพื่อนๆไม่ได้ขาย โอเค มันก็ถ้าดูตรงตามตรงนี้นะ มันก็อาจจะรู้สึกโอเค ถูกไหมครับ อ่า แต่ในบางบางครั้งเนี่ย มันจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์อย่างนี้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่สมมุติว่า ราคายังไม่ทันเบรกสามเหลี่ยมนี้เลย ตรงนี้นะครับ สมมติเป็นเทรนตรงนี้ แล้วเพื่อนๆซื้อตรงนี้นะครับผม อ่า มันจะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าราคามันย่อตัวลงอย่างนี้ มันก็จะเสียวๆ ถูกไหมครับ แทนที่เพื่อนๆจะได้ซื้อที่แนวรับแถวๆนี้ หรือซื้อที่ราคาตรงนี้ เพื่อนๆกลับไปซื้อตรงนี้ ถูกไหมครับ มันยังไม่ทันเบรกสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นราคาที่ได้มาตรงนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถูกไหมครับ รวมถึงนะครับ เพื่อนๆที่ดัน panic ขายทั้งๆที่มันยังไม่เบรกสามเหลี่ยมลงไปข้างล่าง ถูกไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราอยู่ดีไปขายหมูได้นะครับ หรือว่าไป cut loss ตรงจุดที่มันที่ไม่สมควรจะ cut loss นะครับผม และหลังจากที่เพื่อนๆขายไปราคาก็ดีดขึ้นมาเลย อะไรมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าต้องซื้อหรือขายเมื่อ break สามเหลี่ยมเท่านั้น ถ้าเราจะใช้ pattern นี้ในการเล่นนะครับผม แต่แอดก็ไม่ได้บอกว่าระหว่างอยู่ในสามเหลี่ยมนี้มันจะเล่นไม่ได้นะครับผม มันเล่นได้แต่เพื่อนๆต้องใช้ indicator ตัวอื่น หรือการวาดสามเหลี่ยมใน time frame ที่มันเล็กกว่านี้เพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองนะครับผมก็นำไปประยุกต์ใช้ละกันนะครับผมไม่ได้ยากอะไรนะครับผมมีแค่สี่ตัวเท่านั้นสำหรับ pattern นี้นะครับผมโอเค content วันนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมพวกนี้อย่างที่เห็นนะครับ มันเกิดขึ้นบ่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตตัวใดก็ตาม และมันใช้ได้ไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับทางช่อง YouTube ของเพจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ